สวัสดีครับมานะ น้ากี้ปลาน้อยครับ หรือน้ากี้บ้านบึงแหละครับ นี่ครับหมุนมาครับ กำข้อ กำข้อดอท สักหกสิบครับโรลเลอร์ปีกห้าสิบโรลเลอร์ปลายปีกครับ เลี้ยวๆเบาๆ ยิงปืนศูนย์ บ่อยแล้วครับเอาตัวนี้ออกมาเบิ้งตัวนี้เอามาเปิดตาครับเนี่ยของข้าแล้วถ้าได้ลงหัดสีครับ สีพระท่านเห็ดอยู่ นี่ที่เป็นยังได้กัมาเบิ้งไปนำกันครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้น้ากี้ปลาน้อยนะ เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์ครับผม ฝากกด ซับสไครบ์ มื้อนี้มาลุ้นเบิ้งไปนำกันเลยครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง ไป โดนวะ โอ้คือนิ่งแต่ ฮะ คือนิ่งแต่พี่น้อง บ่โดน โอ้ใกล้ๆนึงนะ เสียดายเฮ้ย เอาไหมครับเอาไหม โอ้ โดนแล้วโดนแล้วกดกล่องบ่ทันครับ ปลามาไว้ครับ ลอยมาแบบใดวะ ปลาน้ำตื้นครับมาหอดแล้วจัง เห็นโต มาหอดแล้วจังเห็นโตพี่น้อง ตัวสวยอยู่ครับ ปลาน้ำตื้นน้ำขุ่นครับ มันเล่นแบบตีน้ำข้างล่าง แล้วมันจังลอยครับ มันจังไหว จังหล่องผ่าน โอ้ยออกเหงือกครับพี่น้องเกือบมันบ่ถือ ครับตัวสวยครับผม ขออนุญาตเก็บปลาครับพี่น้อง ลงเรือกัน มาแล้วแต้มแรกแต่เช้าครับ นี่น้ำตื้นๆพี่น้อง นี่ครับเห็นดินอยู่นี่นั่นตออยู่ข้าดำๆ ขึ้นมาเล่นน้ำตื้นมาเป็นปลาหลงทางผมก็ขาดหมดแล้วครับน้ำ ขาดออกจากนี่แล้วออกจากอ่างออกจากเป็นหลอกเป็นหลอกหรอ ไปครับลุยกันต่อครับผม ติดตามไปนำกันครับ เข้ามาก็เป็นกำลังใจให้น้ากี้ปลาน้อยครับผม ไปครับลุยครับปลาคอมาพี่น้องปลาคอปลาคอปลาคอ โอ้ ขึ้นยังเกือบว่าได้ ใช่ล่ะ ปลาคอไหลเข้ามานี่ครับเมื่อกี้นี่ นี่ไอ้ช่อนไหลเข้ามานี่นั่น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  ปลาหน่อยแตกกระจายเลย ไหลเข้ามาใต้ปอดนะครับนี่ ใต้พักตบนี่ นี่ช่อนไหลเข้ามาว่าหัน ไปใส่ละบ้านี่ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ติดผืนเลยพี่น้องปลานิ่ก็ได้ พูดไหมเห็นตั้งเงาเงาล่างๆไหม ทดสอบโอ้โดนครับ ลองเบิ้ง นึกว่าสิบ่ถึก ขึ้นมาลูกขึ้นมาอย่าไปของไหมล่ะ ของต่อ อยู่ละบันพี่น้อง ติดต่ออยู่แล้ว ติดต่ออยู่แล้วครับ อืมเดี๋ยวลงไปเอาเลยพี่น้อง ไหวมาลูกไหวมาดู นะครับติดอยู่นะตอนดำๆนั่น เดี๋ยวลงไปเอาครับ เห็นไอ้ช่อนเข้ามาที่ไต่ พักตบนี่ไหมพี่น้อง ครับอยู่ใกล้ๆ น้ำก็ตื้นๆครับ น้ำก็ประมาณเข่านี่แหละครับผม ช่วงนี้น้ำลดหลายครับพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้ว มาติดต่อเสย โอ้ยของนิดเดียวหนึ่ง เออคือปัดโหลด โอ้ปลายังอยู่ครับปลายังอยู่ นี่ครับโอ้ยังไงเลยพี่น้อง บูบูเลยครับคุณ ยังสวยเลย โอ้ของแนวใดเนาะ นี่ครับพี่น้องตัวปลาปลา ครับสองหางแล้ว มันจะเศร้าเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ลำไม้มาเปิดตาพร้อมครับ ปืน ใส่ดอทครับกลับมาใส่ดอทคือเก่าพี่น้อง หลังจากใส่ศูนย์ไปโดนแล้ว โอ้แดงๆเลยพี่น้องปลาหลุม มันจะเศร้าแล้วครับ ขอมากกับฝากเป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้มีผลงานให้ได้ชมมันนะครับ ช่วงนี้ครับตัวยาก ไปครับพี่น้องลุยกันต่อเลยครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเรา เงาดำๆมันบ่จอดจักเทียครับ ไหล เงาอย่างเดียว เห็นบ่ล่างๆโอ้ขึ้นมาเบิ่งกันนะ ไปใส่แล้ว ผมมาถึงนี่ครับเมื่อกี้นี่ หายไปใส่แล้ว ขึ้นมาเห็นตัวนี่เป็นหยัง พี่ครับพี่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  มันบ่ได้สูง โอ้ยเขาป้าจำพี่น้องเลย บ่ได้ยิงซ้ำ เขาป้าพี่แล้วครับ เขาไปป้าพี่แล้ว ไม่ไอช่อนนี่เลยวะนี่ โอ้เสียดาย ไอช่อนครับพี่น้อง ลูกดอกคือไปแนวนั้น ลูกดอกคือฟาดน้ำแนวนั้นอ๋อพี่น้องเลยเอาโดนพุ่น หงายท้องเลยพี่น้องไอช่อนปอก แต่ว่าบ่ถือครับลูกดอกตีตายเนี่ย <laughs> โอ้ยตลกอีกแล้ว แนวได้อีก เมื่อกี้ก็นิ่มอยู่หันครับเมื่อกี้นั่นก็นิ่มลอยอยู่นี่ มันก็เห็นตาทองขาวๆนั่นไอ้ช่อน ลูกดอกตีตายเลยลูกดอกฟาด แนวใดอีกเนาะเนาะ ไปครับเดี๋ยวลงไปเอาพี่น้อง ครับลงมาครับพี่น้อง ครับลงมาเอาไอช่อนแล้ว บ่ถือครับยิงบ่โดนลูกดอกฟาดหัวเอา นี่ครับขาวๆนี่ นี่ ลูกดอกตีหัวเอาเรียบร้อยเลย แนวใดอีกบุนี่ นี่ครับ <laughs> มันๆครับผม โอ้ตีเขากลางกระบาลเลยพี่น้อง หัวหมุนเลย นี่ครับ เขาเต็มกลางกระบาลเลย กี่เห็นปลานิ่นตัวหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง มันเข้าไปหาในป่าล่ะ ดีออกน่านออกมา ไปหาเบื้องตัวต่อไปครับ ไปเบื้องไม้ข้างหน้าครับง่ายไปเรื่อยๆไปครับผมเอาเรือมาจอดตรง ช่องนี้ครับพี่น้อง นี่ปลาในป่า สิเห็นตัวบ่ น้ำตื้นตื้นพี่น้อง มาถึงหัวเขา เพื่อมีช่อนครับเพื่อมีช่อนเขาปลามา เบิ่งไปนำกันครับดู เปิดกล่องท่านอีกบ่ นี่ครับนั่งเผาอยู่นี่ละ ลมแห้ง เขาปลาบาลบลมซะก่อน โดนครับพี่น้อง เอ้า ก็โดน ลูกดอกตีหัวอีกแล้วครับ ไอช่อนนั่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 น ลูกดอกตีหัว ก็โดนครับเดี๋ยวลงไปเอาครับ ต่อไปเด้อ อ้าวลูกดอกคือเวียงแบบนี้ ลูกดอกมันเวียงนะพี่น้อง เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันจะไปก่อนน้ำตื้นๆครับพี่น้อง น้ำตื้นๆ ตัวสวยอยู่ครับ มาเมื่อกี้ แต่เห็นหางงูหันโอ้ยปุ่นไอช่อนร้ายครับ โอ้ยมันไปแล้วบ่ โอ้นั่น เห็นไหมครับพี่น้อง อ๋อโดนอยู่โดนอยู่ ปักอยู่พี่น้อง นึกว่าลูกดอกตีหัวคือเขา นั่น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  นั่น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  เขากลางโตอยู่ครับโอ้ยนึกว่ามัน ลูกดอกตีหัวไหม นี่ครับ <laughs> นึกว่ามันลูกดอกตีหัวพี่น้องเอ้ย โอ้ไม้แตกซะแล้วเนาะบัด ต้องมาลุยไม้ ครับพี่น้อง เดี๋ยวชอนไม้แล้ว น่าจะตื่นครับนี่ ปลามันอยู่ในป่า ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันทั้งเรืออีก เจอกันทั้งไม้เลยครับไปครับ ช่อนหน่อยพี่น้องช่อนปอก โดนมาแล้วก็ยังตกต่ำ โอ้ยบ่โดนครับ บ่โดนครับพี่น้อง ผูมันน้องเลือดไก่ผลฟ้าอีหลี โดนมาเนาะเนาะ พุ่นพุ่นพุ่นครับ โดนมาเนาะ เอาโดนอยู่ครับโดนอยู่โดนอยู่ ไอช่อนครับไอช่อนพุ่น นั่นคุณคุณเลือดไก่ นั่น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  นั่นนั่นนั่นเขาเต็มมาเนาะเนาะ อยู่ไกลปัน โอ้ยคือเป็นตะมินเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงไปเอาครับ โอ้เปิดกล่องประทันเด็กเทีย นะครับเดี๋ยวลงไปเอากันครับพี่น้อง ครับพี่น้องยังอยู่อยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยิ่งไกลครับ เมื่อวานสิบ่โดนครับ โอ้พี่เห็นแตหาง นี่ครับ อุ้ย ตกใจหมดหามึง เอ้า หางคืออยู่ฝุ่น ถึกสองตัวเลยพี่น้อง โดนคูเลย อ๋อโดนคูดีครับพี่น้องไปเอ้ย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  ปลาเขาคู่กันพี่ตัวหนึ่งด้วยพี่ โอ้ตัวซ้ำกันเลย ตัวนี้เข่าหลัง เห็นมันเข่าคู่กัน เออตัวนี้ถึกมินเลยพี่น้อง เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  นี่ครับถึกสองเลย โอ้หมานแท้ เอ้า นี่นามันถึงดึงบ่ไปเอาเข่ากลางตัวอยู่พี่น้อง เข่ากลางตัวครับ ตัวนี้โดนฟังหาง เออเออลูกดอกปักมือ เออเอาขึ้นแนวใดเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ที่จะเอาไปได้ ดึงออกเลยกันนะ ติดหาตะไคร้ก็อีก ไปครับพี่น้องลากไปหมดนี่แหละ เสียเวลา ขาดว่าบัด โอ้มันคือฟุกเลยพี่น้องเลย ฟุกแท้หมันขนาด มันจะตัวใหญ่ๆ มันจะตัวใหญ่ๆปลาเขาคู่ครับ ยิ่งอยู่ไกลแล้วผมนึกว่ามันสิบ่ถือพี่น้องเอ้ย นึกว่ามันสิบ่ถือเลยบ่ได้เปิดกล่อง เห็นไหนได้ ถือสองเลย เห็นมันเขาคูนี่ครับ ปลากำลังเขาคูกัน ก็เลยยิงล่องเบิ่ง ยิงล่องเบิ่งก็ถือกับเจีย คลิปนี้ที่เงานะครับ ช็อตนี่บ่ได้ ตัดช็อตเลยลงไปเอา ยาวเลย ครับสองตัวเลยครับ อืม คู่กันเลย นี่ครับนี่จะตัวยังไง ตัวโลโลกลัวครับตัวนั้นโลกลัวตัวนี้โลอยู่ครับ กับไอ้ช็อตหน่อยตัวหนึ่ง แต่ว่ากดช็อตบ่ได้จักเทียไปครับลุยกันต่อ เนี่ยเก็บปลาครับโอ้เมื่อยเลย เงียบไปแล้วครับพี่น้อง ครับไม้ เงียบแล้วบ่ค่อยพอตัวครับลมแห้ง สายมาลมแห้งครับ ไม่ค่อยเจอแล้ว บายแล้วล่ะครับ ครับวันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ครับฝากติดตามคลิปหน้าครับผม นี่ครับไปส่ำนี้ครับสวัสดีครับ